แต่ว่าถามว่า Memew มีอาการอะไรไหม มีค่ะทุกคนแล้วก็แบบเฮ้ยเอาแหละแบบกลัวค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน Memew ค่ะ วันนี้นะคะ Memew ก็มาฉีดวัคซีนค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 Memew อยู่ที่อาคารจามจุรีสแควร์นะคะ ก็เดี๋ยวฉีดวัคซีนวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยว Memew ก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีเนาะ วันนี้วัคซีนที่ Memew ต้องฉีดนะคะ ก็เป็นของซิโนแวคนะคะทุกคน ก็พูดตรงๆเลยเนาะแบบว่ากลัวมาก เพราะว่าข่าวไม่ดีมันก็เยอะเนาะทุกคน วันนี้วันที่ 4 มิถุนายนนะคะ ที่ Memew ได้ฉีดในรอบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวัคซีนที่เขาจัดให้นักศึกษาที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศโดยตรงอะไรแบบนี้นะคะ แล้ว Memew ก็แบบได้พอดีก็เลยจำเป็นต้องมาฉีดเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าฉีดแล้วได้ไปมันก็เป็นแบบความโชคดีของเราอะไรเงี้ยคิดหลายๆอย่างมาแล้วแล้วว่าฉีดไปก่อนเนี่ยแหละก็โอเคนะคะทุกคน ถึงแม้มันจะมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็มีความจำเป็นที่ต้องไปเรียนต่อที่จีนเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าเขาประกาศมาแล้วว่าไปได้อะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้ไปได้เลยอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยว Memew ก็จะไปฉีดแล้ว ถ้าข้างในเขาไม่ให้อัดหรืออะไรยังไงเดี๋ยว Memew ก็จะเอามาเล่าต่อให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะ เอาจริงตอนนี้ตื่นเต้นมากเขินอะตอนเนี้ยคนมองเต็มเลย กลัวทุกคน คนเยอะมาก ตอนแรกคือแบบเราเดินหลงทั้งตึกเลยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ Memew ก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็คือในนั้นนะเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะคะ Memew ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายมาเผื่อเยอะขนาดนั้น ก็เรามาสรุปในนี้กันแทนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยว Memew ก็จะมาเล่านะคะว่าขั้นตอนตอนฉีดเป็นยังไง แล้วก็มีอาการอะไรไหม แล้วก็เราควรเตรียมอะไรไปบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนฉีดนะคะ ห้ามกินชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ให้ดื่มน้ำมาเยอะๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้องนอนให้เพียงพอด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าความดันเกิน 160 เนี่ยเราก็ไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เนาะ แล้วก็ตอนที่ Memew ไปนะคะ Memew ต้องเตรียมเป็นยืนยันแบบการฉีดวัคซีน Memew ก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นรอบอื่นเขาจะมีแบบนั้นไหม Memew ก็จะเล่าในรอบของ Memew ที่ไปมาแล้วกันนะคะ ก็สิ่งที่ Memew เตรียมไปนะคะ ก็คือมี 1 บัตรประชาชน 2 ใบยืนยันที่เราปริ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ 3 ปากกานะคะ ทุกคน เพราะว่าเราต้องไปเขียนตอนอยู่ที่นู่นเนาะ ก็เท่านี้แหละค่ะทุกคน ก็มีแค่ 3 อย่างที่ Memew บอกไปเนาะ มาต่อกันด้วยที่ขั้นตอนก่อนฉีดนะคะ ทุกคน ก็คือตอนแรกอ่ะเขาก็จะให้เรากรอกพวกแบบข้อมูลในใบนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบคุณเป็นโรคอะไรไหมนู่นนี่นั่น แพ้ยาอะไร ก็แบบติ๊กติ๊กติ๊กนะคะ ว่าเป็นอะไรแพ้ยาอะไรไหมอะไรแบบนี้เนาะ ก็เสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าหลังนะคะ พวกวัดความดันวัดอุณหภูมิอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องไปวัดตรงหน้างานนะคะทุกคนขั้นตอนการฉีดเราก็จะมีลงทะเบียนอะไรแบบนั้นก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะให้มาวัดความดันห้ามเกิน 160 นะคะ ทุกคนนอนไม่ให้พอนะ หลังจากวัดความดันวัดอะไรเสร็จเราก็จะได้ฉีด vaccine นะคะทุกคน ก็ถามว่าฉีด vaccine เจ็บไหม คือแบบว่ามันไวมากค่ะทุกคน คือคุณหมอเขาก็ถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบปึกเข้ามาแล้วก็ฉีดเลยนะคะทุกคน คือมือคุณหมอเขาไวมาก แล้วแบบเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะ แต่ว่ามารู้สึกอีกทีก็คือตอนที่ฉีดเสร็จเลย มันจะแบบปวดตุ๊บๆ แขนมันก็จะแบบหน่วงๆไร้แรง แล้วหลังจากที่เราฉีดไปนะคะ เขาก็จะให้เราไปนั่งรออีก 30 นาทีเพื่อดูอาการเนาะว่าแบบมึนอะไรไหมหรือว่าแบบเป็นอะไรอะไรแบบนี้ แล้วพอเราฉีด vaccine เสร็จเนี่ยเราก็ต้องโหลดแอปหมอพร้อมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเด้งในแอปนะคะว่าเราอะฉีด vaccine เข็มที่1ไปแล้ว เข็มที่2เรามีนัดวันไหน แล้วก็ครั้งหน้าที่เรามานะคะ ก็ต้องยื่นแอปหมอพร้อมให้เขาดูเนาะกับบัตรประชาชน แต่ว่าถามว่า Memew มีอาการอะไรไหม มีค่ะทุกคน คือเพื่อน Memew เนี่ยก็ไม่ได้เป็นนะ แต่ว่า Memew อะเป็นค่ะทุกคน คือมันก็เป็นบางคนเนาะ คือตอนฉีดเสร็จอะคือ Memew ก็ไม่รู้ว่าเราตื่นเต้นหรืออะไร แต่ว่า Memew ว่าตื่นเต้นแค่ตอนก่อนไปฉีดเลย แต่พอไปอยู่ในงานจริงๆ Memew ก็รู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นแหละ เพราะเพื่อนที่ต้องฉีดเยอะมากอะไรแบบเนี้ย ก็รู้สึกว่าฉันก็ยังมีเพื่อนวะอะไรแบบนี้เนาะตอนแรกมันก็ปวดแขนตุบๆก่อนก็เป็นอาการปกติใช่ไหมของคนที่แบบว่าฉีด vaccine อะไรแบบนี้ แล้วหลังจากนั้น Memew ก็มีอาการแบบแขนชาค่ะทุกคน มันแบบแขนมันชา Memew ก็ไม่รู้ว่าเพราะอากาศมันเย็นหรืออะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ Memew ก็แบบเฮ้ยเอาแหละแบบกลัวค่ะทุกคน หลังจากนั้นอะกลัวกว่าตอนแบบฉีดเลยอะตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายแล้วมันก็จะมีอาการมึนๆนิดนึงค่ะทุกคน ซึ่ง Memew ก็ได้ไปถามเพื่อนมานะคะ Memew ก็แบบว่าโล่งใจขึ้นเยอะเลย คือเพื่อนของเพื่อนเขาก็แขนชาเหมือนกัน แล้วก็มีแบบมึนๆอะไรแบบนี้ Memew ว่ามันก็น่าจะเป็นอาการปกติแหละค่ะทุกคนแบบว่ามันก็มีหลายคนที่เป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้แขน Memew ก็หายชาและก็ปกติแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็แค่มีอาการหน่วงๆตรงแขนนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ Memew ได้ฉีด vaccine เข็มแรกวันที่ 4 มิถุนายน แต่ว่านัดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ ก็ประมาณ 3 อาทิตย์เนาะ รีวิวการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกของ Memew ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เรื่องอาการอะไรต่างๆ ก็มันแล้วแต่สภาพร่างกายของคนเนาะทุกคน ก็ส่วนตัว Memew ว่าไม่ได้แบบแพ้ยาหรือไม่ได้แพ้อาหารไม่ได้แพ้อะไรเลยนะคะทุกคนไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไรด้วย ก็อาการของ Memew ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ต่อไปนะคะ ก็ต้องรอฉีดซิโนแวคเข็มที่2นะคะทุกคน เดี๋ยว Memew ก็จะเอามาทำเป็นคลิปอีก แต่ว่าเป็น EP 2 ไปเลยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกอาการหลังฉีด 2-3 อาทิตย์เป็นยังไงบ้าง มีอาการอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกไหม แล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มที่2เจ็บไหม เป็นยังไงบ้างละกันเนอะค่ะทุกคน Memew อะเคยไปอ่านผ่านๆมานะ เขาบอกว่าวัคซีนเข็มที่2อะตัวยาจะเข้มข้นกว่าเข็มที่1เวลาฉีดก็แบบจะปวด เข็มแรกก็ชิลๆอะไรเงี้ย แต่ Memew ก็รู้สึกว่าเข็มแรกก็ปวดแล้วนะ เอามือฉีดอะไรแบบนี้อะแต่ว่าตอนนี้ Memew ก็ไม่ปวดแล้วค่ะทุกคน ก็ยกแขนได้อยู่นะ เรื่องฉีดวัคซีนนะก็เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับตัว Memew เนี่ย Memew ก็มีความจำเป็นเรื่องการไปเรียนต่ออะไรแบบนี้ด้วยเนาะ Memew ก็เลยตัดสินใจที่จะฉีดนะคะ ก็ Memew ก็มารีวิวในมุม Memew ที่ Memew ไปเจอมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นที่จะเจอจะเป็นแบบไหนเป็นเหมือนกันไหม มันก็จะแล้วแต่เคสนะคะทุกคน ส่วนทางเพื่อน Memew แล้วก็มีหลาย ๆ คนเขาก็ไม่ได้มีอาการแขนชาอะไรแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่ร่างกายแล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่า Memew รู้สึกว่าตัวเองก็แอบนอนน้อย ก็อาจจะเป็นเพราะแบบนั้นก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ Memew หายแล้วเป็นปกติแล้ว เห็นไหมแขนแบบขยับได้แล้วทุกคน โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ Memew ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วย